ชีวิตของแต่ละท่านที่ดำรงอยู่และก็ดำเนินไปในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น คือศีล เพราะเหตุว่าศีลคือ การกระทำทางกายทางวาจา ซึ่งมีทั้งอกุศลศีล กุศลศีล และอัพยากตศีล ถ้ากายวาจาเป็นไปทางฝ่ายอกุศลนะคะ ปกติก็เป็นอกุศลศีล ขณะใดที่กายวาจาเป็นไปทางฝ่ายกุศล เป็นปกติเหมือนกัน ก็เป็นกุศลศีล สำหรับอัพยากตศีลนั้นก็สำหรับผู้ที่ดับกิเลสหมด เพราะฉะนั้นเรื่องศีลซึ่งเป็นเรื่องของการกระทำทางกายทางวาจา ย่อมเป็นการวัดกำลังของกิเลส ปกติทุกคนเนี่ยค่ะ มีโลภะ มีโทสะ มีความขุ่นเคืองใจ มีโมหะ แต่ถ้าล่วงศีลเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็แสดงให้เห็นถึงกำลังของอกุศลว่ามีมาก ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมทั้งหมดเพื่อที่จะให้พุทธบริษัท มีความประพฤติดี ให้กุศลจิตเกิด ทุกระดับตั้งแต่ขั้นต้นในชีวิตประจำวัน จนกว่าจะถึงการรู้แจ้งอริยสัจธรรม แต่ถ้าบางท่านนะคะ ละเลยการที่จะขัดเกลา อกุศลในเบื้องต้น มุ่งหน้าที่จะไปสู่การรู้แจ้งอริยสัจธรรมอย่างเดียว ย่อมเป็นผู้ที่ประมาท เพราะเหตุว่าถ้าในขั้นต้นเบื้องต้นยังเป็นคนดีไม่ได้ แล้วก็จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้อย่างไร และสำหรับการเป็นคนดีเนี่ยค่ะ ทุกท่านที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคลนะคะ ยังดีไม่พอ เพราะเหตุว่าความดีของท่านนั้นยังเสื่อมได้ ยังสามารถที่จะล่วงศีลเมื่อพร้อมด้วยเหตุปัจจัย แต่ว่าสำหรับผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลนั้น ความหมายของอริยะคือเป็นผู้ที่ไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นก็ได้อบรมเจริญคุณความดีจนถึงระดับขั้นที่ไม่เสื่อม ไม่ทำให้เกิดในอบายภูมิ ซึ่ง การที่จะ อบรมเจริญกุศลจนกระทั่งรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็จะต้องอาศัยสัจจะความจริงใจในการที่จะเป็นผู้ที่ประพฤติดี เป็นคนดี และก็ขัดเกลากิเลส โดยที่ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นอกจากการที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง